มานี่พูดนี่โตไม่เจ็บ แม่ทิ้งหัวก้อยเลย
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะครับ สวัสดีตอนเช้ากับเพจคำคมนะครับ และก็แรงบันดาลใจนะครับ วันนี้จะมาให้ข้อคิดเกี่ยวกับคนที่โดนเอาเปรียบแต่เลือกที่จะนิ่งนะครับ เขาจะไม่โวยวายนะครับ อย่าคิดว่าเขา รู้ไม่ทันนะครับ
มันโต
ผ่านโลกมาถึงจุดนี้ได้เชื่อเถอะนะครับ ไม่มีใครโง่กว่าใคร สมองสติปัญญาความคิดความรู้สึกเท่ากัน นะครับ แต่ต่างกันก็คือจิตใจ บางคนเลือกนะครับที่จะไม่พูดเพราะไม่อยากฉีกหน้านะครับ เลือกที่จะมองมองข้ามเพราะไม่อยากคิดเยอะ เลือกที่จะยอมนะครับ เพราะไม่อยากแย่งชิง คนที่จิตใจสูงส่งนะครับ จะรู้สึกว่าเสียสละนะครับ คือความสุขที่ยิ่งใหญ่นะครับ และได้เรียนรู้สันดานคนนะครับ ตอบแทนความโลภด้วยการให้อาจจะดูไม่ฉลาดนะครับ แต่น่ารังเกียจน้อยกว่าคนฉลาดที่เห็นแก่ตัวนะครับ